สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการถ่ายภาพครับผมวิศวิศิลาอ่อนนะครับจากช่องศิลาอ่อนนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงทำไมต้องถ่ายรูปเป็นไฟล์ RAW ถ่ายเป็น jpeg ไม่ได้หรอ โอ้เย่ <laughs> แน่นอนครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ EP นี้ฮะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไงฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้ EP นี้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับออกไปข้างนอกด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงทำไมต้องถ่ายรูปเป็นไฟล์ RAW ถ่ายเป็น jpeg ไม่ได้หรอนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าหลายๆคนนะครับอาจจะ ถ่ายรูปเป็น jpeg นะครับเพื่อ ถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถเอาไปโพสต์ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่แบบไม่ใช่สายแต่งภาพ ในคอมนะฮะหรือว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้จบหลังคอมครับพี่ผมจบหลังกล้องไปเลยนะครับถ้าใครจบหลังกล้องได้ ดีครับไม่มีปัญหานะครับแต่ในที่นี้เราตัดเรื่องจบหลังกล้องกับจบหลังคอมไปไว้ก่อนนะครับเราจะมาพูดถึง ไฟล์ภาพที่เราถ่ายมานั่นก็คือไฟล์งาน ที่เราไปถ่ายงานแต่งงานลูกค้ามาเนี่ยบางทีเนี่ย เราจำเป็นต้องถ่ายมาเป็นไฟล์ RAW นะครับ บางทีการที่เราถ่ายมาเป็น jpeg เนี่ยบางภาพอะโอเคมันใช้งานได้เลยแหละมันไม่มีปัญหาแต่ในกรณี ภาพบางภาพอะมันต้องได้แต่งมันต้องได้เพิ่มสีมันอาจจะได้ต้องเพิ่มแสงเพิ่มความสว่างอะไรนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไฟล์ jpeg มันไม่สามารถดึงรายละเอียดต่างๆนี้ออกมาได้เยอะเท่าที่ควรนะครับ ในการที่เราถ่ายเป็นไฟล์ RAW เนี่ยมันสามารถดึงรายละเอียดมาได้หลาย stop เลยนะครับ 1-2 stop เลยนะครับหรือว่าดึงรายละเอียดขึ้นมาได้อาจจะเยอะเพิ่มคืออาจจะเยอะกว่านั้นนะครับแล้วก็ในการทำภาพต่อในโปรแกรม Lightroom เนี่ยนะครับมันสามารถ ดึงสีกลับคืนมาได้ เยอะกว่าไฟล์ jpeg นะครับแต่ในไฟล์ jpeg เนี่ยถามว่าดึงได้ไหมดึงได้นะครับแต่มันดึงได้ไม่เยอะพอถ้าดึง มาถึงระยะหนึ่งอ่ะสีภาพมันจะเละไปเลยนะครับ เอาละครับผมพูดมานานแล้วเดี๋ยวเรามากันที่หน้าจอคอมกันเลยนะครับว่าการแต่งภาพของผมเนี่ยทำไมผมถึงอยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยถ่ายภาพเป็นไฟล์ RAW นะครับโอเคครับผมมากันที่หน้าจอโปรแกรม Lightroom เลยนะครับ โอเคมากันที่ Lightroom นะครับภาพนี้เป็นงานของลูกค้าเลยนะครับผมเอามาแต่งให้เพื่อนๆดูเลยนะครับภาพใบนี้ใบแรกนี้เป็นภาพ JPEG นะครับ นะฮะไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยนะครับเป็นไฟล์ JPEG เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาใส่ preset ตัวที่ผมเคยใช้งานประจำนะครับ โอเคไปที่นี่ครับ preset งานแต่ง โอเค preset งานแต่งนะครับกดไปปุ๊บมาแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา ขอดูรูปใหญ่ๆเลยนะครับปุ๊บเขาให้นะฮะเดี๋ยวมาดูว่ามันติดขอบดำนะครับตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันติดขอบดำนะครับโอเคติด10เลยนี่ผมขอลดลงนะครับ โอเค มาขอดู before กับ after ครับนี่คือไฟล์ภาพ jpeg นะ ปึ๊บ เพื่อสังเกตนะครับมีความแตกต่างนะฮะ คือ ตัว หน้าของญาติผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าสาวนะครับ มีความแบบเป็นวุ้นขึ้นมานะฮะ นี่นะครับเพื่อสังเกตนะครับปึ๊บ นี่นะครับรายละเอียดเริ่มหายนะครับรายละเอียดของผ้าม่านเริ่มหายนะฮะ โอเคมาดูที่บ่าวสาว ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเยอะนะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับไม่น่าเกลียดนะครับ ปึ๊บโอเค เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมจะไม่ทำอะไรเลยนะครับผมจะเซนมาที่ ไฟล์ RAW เลยนะครับภาพใบนี้เป็นไฟล์ RAW นะครับเซนมาไฟล์ RAW ปึ๊บโอเค นี่ไฟล์ RAW เพื่อสังเกตอะไรไหมฮะ มันมีความรู้สึกว่ามันสว่างขึ้นนะครับปั๊บนี่คือ jpeg นะครับ และนี่คือไฟล์ RAW ปุ๊บเฮ้ยมันสว่างขึ้น นะครับ พอไฟล์ RAW ผมมาขอให้มันติดขอบมืดนิดนึง โดยประมาณนะครับมาดูหน้าพ่อเจ้าบ่าวหน่อย มาดูหน้าพ่อเจ้าสาวหน่อย ไม่ถือว่าเป็นวุ้นนะครับมาดูรายละเอียดของเส้นของผ้าม่านนะครับ ถือว่าเก็บมาได้ดีนะครับ คมดูหน้าเจ้าสาว โอ้ ไม่เป็นวุ้นนะครับไม่เป็นวุ้นนะฮะ <coughs> ภาพใบนี้ถ่ายที่ เลนส์ fix นะครับ14 มิลนะครับ f 1.8 นะครับ ISO อยู่ที่400นะครับ speed shutter อยู่ที่200นะครับ ผมติดแฟลช Godox V1 นะครับยิงเบ้าขึ้นเพดานนะครับ นี่นะฮะเห็นเงานะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ภาพไฟล์ RAW กับภาพ JPEG ใส่กันเลยนะครับ โอเค ปึ๊บนี่ ความแตกต่างระหว่าง RAW กับ JPEG ครับ แบบนี้เลยนะฮะ สีสันแตกต่างกันนะครับ เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะไฟล์ RAW นี่ผมเข้าเอา send จาก preset เข้าไปจากไฟล์ JPEG นะครับ ผมต้องไปเพิ่มขอบดำให้มันนิดนึงนะฮะ เพื่อสังเกตนะครับสีแอร์นะครับ ขอบสีแอร์นะครับ ขนาดใส่ขอบมืดยังสว่างเลยนะครับ เส้นนะครับ เส้นคมนะครับตรงนี้มืดนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคหน้าบ่าวสาว โอเคเดี๋ยวผมขอ บลัด ใส่อะไรในวงกลมนี่เพิ่มความสว่างให้กับ ตัวบ่าวสาวนิดนึงนะครับปึ๊บ โอ้สว่างไปนะฮะลดลงอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราใส่ให้ทั้งสองเลย ใส่ค่าเดียวกันเลยนะครับ ปึ๊บ แต่ ฝั่ง jpeg เนี่ยมันจะติดขอบดำเยอะเกินไปนะครับ เราก็มาแก้เลยนะครับ ขอบดำนี่มีถ้าเป็นไฟล์ jpeg นี่ครับมันจะมีปัญหาเรื่องของเลนส์นะครับ อ้าวนี่ไงเราไม่เปิดรายละเอียดของเลนส์ ซิกมานะครับ นี่ โอเค ซิกมา14 มิลนะครับ โอเคเปิดรายละเอียดแล้วนะ โอเคมาดู ภาพโดยรวมกันนะครับข้อแตกต่างนะฮะ นี่ ผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตนะครับความสดของภาพนะครับแล้วก็ความใสของภาพนะฮะ ไฟล์ RAW จะมีความใสกว่าไฟล์ jpeg ขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ได้ถามว่าแตกต่างกันเยอะไหมก็ประมาณสัก 1-2 stop นะครับโอเคครับผมหลังจากนั้นผมขอ send มา ที่ไฟล์ jpeg ของอีกหนึ่งรูปดูนะครับ มา jpeg นะครับ โอเคมีอะไรบ้างใส่มาให้หมดเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ โอเค นะครับ มันก็จะเป็นนวลๆเป็นฟุ้งๆนะครับเป็นวุ้นนะครับ เป็นฟุ้งๆนะฮะ โอเคผมขอเปิดเลนส์หน่อย เป็นซิกมานะครับ14 มิล โอเค พ่อเจ้าบ่าวนี่พ่อเจ้าสาวหรือพ่อเจ้าบ่าวพ่อเจ้าบ่าวเป็นวุ้นเลยนะครับอันนี้หลุดโฟกัสนะครับเพราะว่าเราเปิดที่ f 1.8 นะครับ โอเคผม send นะครับ ไปเลย ฟึบ โอเคดูที่หน้าพ่อเจ้าบ่าว เอ๊ะมันก็ไม่ได้วุ้นขนาดนั้นนะถ้าไฟล์ RAW ทำไม JPEG มันวุ้นขนาดนี้ โอ้ต่างกันเยอะนะครับต่างกันเยอะนะ ไม่ใช่ว่าไม่ต่างนะครับต่างกันเยอะนะ โอเคผมขอเปิด อ๋อมันมีให้เลือกเยอะเลยนะครับถ้าเป็น JPEG หรือถ้าเป็นไฟล์ RAW โอเค14 มิล ซิกมา เอา ซัมซุง เดี๋ยวนะ เอา หายไปไหนตะ เอามี DJI ด้วย มี Osmo ด้วย เอาอะไรเนาะทีนี้ นี่มาละ Sigma นะครับ นี่ขอเซตหน่อย เซตใหม่เลยนะครับปึ๊บ มาดูแบบภาพรวมนะครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะดูหน่อย โอ้ โอ้ ก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับ ไม่ได้เลวร้ายนะ JPEG ก็ไม่ได้เลวร้ายนะ ถ้าถ่ายมาดี JPEG ก็ไม่ได้เลวร้ายนะ โอเค อันนี้ของไฟล์ RAW นะครับ อันนี้ของไฟล์ RAW นะ อ่ะ มาดูของไฟล์ JPEG ดู นี่คือของไฟล์ JPEG นะครับ ก็ไม่ได้เลวร้ายนะ แต่อย่างว่าแหละครับ มันดูฟุ้งๆขึ้น มันดูฟุ้งๆอะครับ ไฟล์ JPEG มันจะดูฟุ้งๆนะครับ ไฟล์ RAW ก็จะคมแล้วก็ใสขึ้นมาหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวเปรียบเทียบกัน4รูปเลยนะครับ เปรียบเทียบ4รูปเลยนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นไฟล์ JPEG นะครับ ขวามือเป็นไฟล์ RAW นะครับ โอเคขยายให้ดูใหญ่ๆไปเลย ปึ๊บเนี่ยนะครับ ซ้ายมือเป็น JPEG นะครับ ขวามือเป็นไฟล์ RAW นะครับ ข้อแตกต่างก็จะอยู่ ผมว่าน่าจะอยู่ที่ความใสนะ ความใสของภาพนะครับ ความใสแล้วก็ความสว่างของภาพนะครับ มันจะใสแล้วก็สว่างกว่าไฟล์ JPEG นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ย มันก็จะดึงขึ้นมาได้เยอะกว่าไฟล์ JPEG ขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ ก็ผมยังเทน้ำหนักไปให้ฝั่งไฟล์ RAW อยู่นะครับ ฝั่ง JPEG มัน ผมว่ามันยังดูไม่สดใสนะครับ ถ้าพูดถึงผมนะ ผมชอบอะไรที่มันสดใสมากกว่านะครับ ก็ น้ำหนักผมยังเน้นไปที่ทางไฟล์ RAW อยู่นะครับ อ่ะโอเคครับผม หวังว่าเพื่อนๆคงจะตัดสินใจได้นะฮะ ว่าจะถ่ายไฟล์ RAW หรือว่าไฟล์ JPEG นะครับ ก็ถ้าจะให้ผมพูดจะให้เพื่อนๆแบบ ฟันธงไปเลย ยังไงก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าบางคนเขายังติดใจในไฟล์ jpeg เพราะว่า1มันเบานะครับแล้วก็บางคนเขาอาจจะไม่ได้แต่งภาพหนักเหมือนผมแต่งนะครับก็เขาก็จะถ่ายไฟล์ jpeg ไปเลยนะครับแต่พอมีปัญหาเนี่ยมันก็จะแก้ไขยากนะฮะหรือว่าภาพบางภาพอ่ะอาจจะได้ลบทิ้งไปเลยนะครับสำหรับบางภาพที่แบบมันอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญแต่เราอยากเก็บภาพนั้นไว้แล้วเอามาแต่ง ในโปรแกรมไม่ได้เลยถ้ามันเป็นไฟล์ jpeg อะครับ นี่ก็คือข้อดีของไฟล์ RAW นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ EP นี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ ชอบถามว่า ทำไมพี่ถึงถ่ายเป็นไฟล์ RAW นะครับนี่แหละครับสาเหตุที่ผมถ่ายเป็นไฟล์ RAW นะฮะเพราะว่ามัน save อะไรหลายๆอย่างนะครับนั่นก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ เขาเรียกอะไรล่ะซื้อความมั่นใจให้กับตัวเองที่ถ่ายมาเป็นไฟล์ RAW เพราะว่าเรา ยังไงเราก็แบบมีไฟล์ที่แบบมันมีข้อมูลเยอะสามารถนำมาแต่งต่อในโปรแกรมได้นะครับ มันเป็นการซื้อความมั่นใจให้กับตัวเองเฉยๆนี่แหละนะครับสำหรับการถ่ายไฟล์ RAW แต่ใครที่สามารถจบหลังกล้องได้นะครับไม่มีปัญหาในการแต่งภาพนะครับใครที่จบหลังกล้องได้ก็เชิญตามสบายเลยนะครับสำหรับไฟล์ JPEG นะครับส่วนใครที่ยังไม่เก่งหรือยังไม่แน่น ในการถ่ายภาพแล้วก็ยังอยากหรือว่ายังอยากจะนำภาพไปนั้นมาแต่งต่อในโปรแกรมนะครับแนะนำให้ถ่ายมาเป็นไฟล์ RAW นะครับเพราะว่าไฟล์ RAW มันเป็นไฟล์ข้อมูลดิบที่มันถูกบีบอัดเข้ามานะครับแล้วเราสามารถนำข้อมูลนั้นนะมาปรุงแต่งอะไรได้เยอะมากมายเลยนะครับ เอาละครับผมคลิปนี้ EP นี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้ EP นี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะใครที่เพิ่งเข้ามากด Subscribe ช่องมาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาเรามีคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับ คลิปนี้ EP นี้ลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ EP นี้ลาไปละสวัสดีครับ